สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูมดพยากรณ์ channal นานๆจะได้มีโอกาสได้ลงคลิปนะคะ วันนี้เลิกดียามดีนะคะ เป็นวันเสาร์นะคะที่ สิบสี่ ตุลาสองห้าหกหกนะคะ ช่วงนี้ก็บ่ายกว่าๆนะคะ บ่ายสองนะ บ่ายสองโมงนะคะ เราก็มาดูนะคะ ว่าเดี๋ยวครูมดจะ ลงออกคำพยากรณ์นะคะ ในพื้นดวงนะคะ แล้วก็ปีจรให้ นะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ จะรับคำพยากรณ์จากครูมดนะคะ ก็สามารถติดต่อได้เบอร์นี้นะคะ ศูนย์หกห้าห้าหกสองสามหกสองสี่ นะ เป็น ไอ ดี ไลน์ นะ สนใจที่จะ มารับ ผูกดวงหรือตรวจดวงนะคะ หรือนะคะ สนใจที่จะเข้ามาเรียนก็ติดต่อได้เบอร์นี้นะคะ เอาละค่ะ ก็เริ่มเลยนะคะ ดวงหญิงนะ กล้องแพนมาที่กระดานเลยค่ะนะ ดวงหญิงวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหา สองห้าศูนย์หนึ่ง ปีจอ เป็นวันพุธขึ้น สิบสอง ค่ำเดือนเก้านะคะ นะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ รหัสสามดวงนี้นี่เขาเรียกว่าดวงบีบนะ ดวงบีบเนี่ยมันบอกว่าอะไรคะ ดวงบีบเนี่ยก็ก็บอกว่าต้นชีวิตนะคะ ก็จะอยู่ในครอบครัวที่มีกฎเกณฑ์นะคะ มีกฎระเบียบนะคะ นี่ต้นชีวิตกว่าจะเป็นตัวของตัวเองได้นั้นก็คือตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าขึ้นไปนะคะ ก็พูดง่ายๆเรียนจบมหาลัยแล้วนะคะ ถึงจะเป็นตัวของตัวเองนะคะ การที่เราอยู่ในกฎเกณฑ์ของครอบครัวเนี่ย ถ้าเป็นครอบครัวที่กฎเกณฑ์ที่ดีก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ นะ เป็นเรื่องที่ดี ดีกว่าปล่อยปละละเลยนะคะ นะ ก็มาดูกันค่ะนะคะ อัตตาอารมณ์คำว่าสหัชชะ ลงคำว่ามรณะ สี่ฐานสิบเขาเรียกว่าคู่สมพล หรือคู่นะ ทำเขาเรียกว่าทำโครงการใหญ่ๆนะคะ อันนี้ถือว่าเจ้าชะตาสามารถที่ทำโครงการใหญ่ๆได้ไหมได้ นะ อัตตาเมื่อมาลงคำว่าสหัชชะมันก็บอกว่าอะไรอ่ะนะ การสื่อสารการเจรจานะคะ ติดต่อนี่ถือว่าเก่งนะคะ ถือว่าเก่งค่ะนะคะ เห็นไหมตัวเจ้าชะตาลงคำว่ามรณะ มรณะก็คือต่างถิ่นต่างแดน หรือมรณะบอกเจ็บป่วย มรณะบอกมรดก เห็นไหมคะ ความหมายมันกว้างนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ ภพนะคะ หินะลงคำพันธุลงคำว่าสุภะ หินะพันธุก็พึ่งญาติพี่น้องไม่ค่อยได้ หีนะลงคำว่าสุภะรับราชการตำแหน่งไปไม่ไกล หรือกว่าจะขึ้นตำแหน่งได้นั่นก็คือต้องใช้เวลา เช่นเพื่อนๆไปหมดแล้วนะคะตัวยังล้าหลังเพื่อนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ พฤหัสฐานสิบสามนี่ก็บอกว่าชอบทะเลาะกับผู้ใหญ่ ดาวพฤหัสเนี่ยนอกจากเป็นดาวคุณธรรมศีลธรรมก็ยังถือว่าเป็นดาวครูบาอาจารย์ดาวผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะอ่าต่อมาค่ะเป็นดาวศุกร์นะคะพบนะคะทนังปุตตะกัมมะหกฐานสิบหกนะคะพบไม่ชนเสียเห็นไหมฐานรองรับดีพูดเรื่องดีนะคะทนังปุตตะก็ลูกนะขยันหาเงินลูกขยันทำงานมีเงินมีทองใช้ร่ำรวยเห็นไหมคะวิธีการอ่านนะคะนักเรียนนะพบไม่ชนเสียและดาวศุกร์เนี่ยมันคือการเงินและความรักพื้นดวงศุกร์ชะตาใดนะคะศุกร์ไม่ชนเสียฐานรองรับดีการเงินก็ดีนะคะนี่วิธีการทายนะคะความรักก็ดีแต่นี่ความรักของเขาดีไม่ดีเดี๋ยวเราไปตรวจพบคำว่าปัตตนิดูนะคะอ่าต่อมาค่ะเป็นดาวเสาร์นะคะ ปีตาอลิราภะนะคะปีตาอลิราภะก็บอกว่าอะไรไม่ค่อยลงรอย นะคะไม่ค่อยลงรอยกับพ่อหรือผู้ชายเจ้าเจ้านายผู้ชายอย่างนี้เป็นต้นนะคะอ่าต่อมาค่ะเป็นดาวอาทิตย์มาตาปัตตนิพยายะอาทิตย์ฐาน อังคารเลขแปดในแถวที่สี่คือกำลังของพระอังคารก็คือคู่ศัตรูมันก็บอกว่าอะไรแม่ นะคะ ไม่ค่อยลงรอยกับแม่เพราะเป็นคู่ศัตรูเป็นไงฮะคู่ศัตรูคือการทำลายล้างกันไม่ถูกกันและเป็นดาวบาปพระเคราะห์ด้วยแม่ก็ค่อนข้างที่จะแรงเข้มงวดนะดุดันอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะคะมาตรวจดูอีกอีกภพหนึ่งก็คือปัตตนินะคะปัตตนิลงคำว่าพยายะนะคะคู่ศัตรูก็เช่นกันค่ะตำแหน่งแม่กับตำแหน่งคู่ครองก็เป็นตำแหน่งเขาเรียกคู่ศัตรูเพราะนั้นเนี่ยอยู่ด้วยกันก็ไม่ค่อยมีความสุขนะคะมักจะขัดแย้งกันระหองระแหงกันอยู่ตลอดนะคะนี่ลักษณะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะวิธีการอ่านต่อมาค่ะโภคาตนุลงคำว่าทาสาทาสาเนี่ยเมื่อตัวเจ้าชะตาลงคำทาสาก็บอกเป็นคนเป็นกันเองเจ้าชะตาไปลงคำว่าโภคาโภคาคือหลักทรัพย์เจ้าชะตามีหลักทรัพย์แล้วก็เป็นคนไม่ถือเนื้อถือตัวเป็นคนกันเองเห็นไหมฮะเนี่ยราชาโชคนะก็บอกว่ามักจะได้โชคลาภนะมาฟุกฟุกเช่นโภคาคือที่ดินที่ดินเมื่อเป็นดาวจันทร์อาจจะอยู่ใกล้น้ำใกล้คลองเห็นไหมฮะก็ขยายความได้อีกต่อมาค่ะมัชฌิมานะคะ มัชฌิมากระดุมพระทาสาเห็นไหมคะมันก็บอกว่าอะไรอ่ะมัชฌิมากระดุมพระมีเงินไม่มากนะแต่เงินนั้นทาสาเงินนั้นมักจะหมดไปกับครอบครัวนะคะหรือถ้ามีลูกน้องหรือลูกจ้างนะคะคู่ศัตรูอีกแล้วค่ะเห็นไหมคะ ถ้าเกิดมีลูกน้องลูกจ้างเป็นผู้ชาย ก็ต้องระมัดระวัง เขาอาจจะเป็นอะไรขี้โกงเราได้เรื่องของการเงินเห็นไหมฮะเช่นเบิกเงินไปก่อนล่วงหน้า แล้วก็ไม่มาทำงานอย่างนี้ก็ได้นะคะ นักเรียนมันกว้างอะความที่เราจะขยายความไปนะคะเราก็ดูภพดูดาวนะคะเห็นไหมฮะนี่เพศตรงข้ามเนี่ยแถวสุดท้ายทั้งหมดเนี่ยถ้าเราเป็นดวงหญิงนะคะแถวที่เจ็ดเนี่ยเขาเรียกว่าเพศตรงข้าม เพศตรงข้ามเป็นลูกน้องลูกจ้างก็คือผู้ชายนะคะแล้วดูสิลูกน้องเราเป็นดาวอังคารนะนักเลงนะแล้วดาวเสาร์คู่นี้คู่ศัตรูนะคะเพราะนั้นไม่เหมาะกับมีลูกน้องลูกจ้างที่เป็นผู้ชายไม่เหมาะเลย โดยเฉพาะเรื่องการเงิน มันมาหลอกเงินเรา มันมาเบิกเงินเรา แล้วไม่ทำงานแล้วแถมเป็นเอ่ออะไรอ่ะกว้างหมัดกว้างมวยทำนักเลงใส่เราเห็นไหมคะ ดาวเป็นตัวขยายภพมันก็บอกแล้วนะฮะนะเมื่อภพมันเล่าเรื่องดาวคู่ดาวต้องสัมพันธ์กันแล้วถึงออกคำพยากรณ์นะคะอ่าเห็นไหมคะ นี่คือพื้นดวงนะคะแม้กระทั่งตัวเจ้าชะตาก็เหมือนกันต้นชีวิตเห็นไหมคะเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวศุภเคราะห์มันก็เหมาะกับเป็นดวงหญิงอะนะคะแต่พอเราอายุมากขึ้นเข้าความแข็งแกร่งนะบทเรียนอาจจะสอนเราเห็นไหมคะแถวที่แปดและแถวที่เก้ากล้องซูมนะคะอ่าดูแถวที่แปดและแถวที่เก้าก็เป็นดาวบาปเคราะห์ดาวอังคารและดาวเสาร์ก็เริ่มที่จะอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่าเขาเรียกว่าเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะไม่เหมือนตอนวัยเด็กนะคะนี่เป็นคนที่เข้มแข็งทันคนมากขึ้นอะไรลักษณะนั้นเนี่ยนะคะอ่าเห็นไหมนี่คือพื้นดวง นี่เราก็มาดูปีจรนะคะปีจรเนี่ยนะคะ อายุย่างหกสิบหกปีในทักษาก็มากุมดาวพฤหัสเห็นไหมคะ เสาร์เป็นกาลีอาทิตย์เป็นสี ปีไหนจรมาเป็นกุมดาวพฤหัสดาวพฤหัสคือดาวองค์ความรู้ดาวศึกษาธรรมะ หมอดู อะไรก็แล้วแต่นะการศึกษาน่ะนะคะระยะสั้นๆนะคะเราก็ไปดูนะคะนี่ ไปศึกษาอะไรอะนะคะสุภะนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไปธรรมะก็ได้นะคะอาจจะไปศึกษาเรื่องของตัวเลขก็ได้นะคะเช่นกันนะคะนี่ดาวพฤหัสนะคะ มหาอุปถัมภ์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เจอดาวอะไรก็พูดไปเรื่องดาวนั้นนะคะดาวพฤหัสให้พูดง่ายๆเลยดาวคุณธรรมศีลธรรมแล้วมันเป็นยังไงคะครูขาก็มันคือการศึกษานะคะการศึกษาไปเรียนเพิ่มเติมปริญญาตรีปริญญาโทได้ไหมคะได้ ไปเรียนธรรมะได้ไหมคะได้ ไปเรียนหมอดูได้ไหมคะได้ เห็นไหมคะก็พูดไปตามดาวนะคะต่อมานะคะเสาเป็นกาลีอยู่ภพไหนก็เล่าเรื่องนั้นปิตาอลิราภะต้องระวังคำพูดจะไปขัดแย้งกับผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่เรื่องไม่เป็นเรื่องในเรื่องของอะไรคะเนี่ยค่ะไปเรียนเนี่ยไปเรียนเนี่ยนะคะเรียนไปเรียนมาก็จะไปขัดแย้งกับผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ขัดแย้งกับครูบาอาจารย์ได้ไหมได้ขัดแย้งกับเพื่อนในห้องได้ไหมได้เห็นไหมคะนี่ ทำไมต้องบอกว่าครูบอกเอ๊ะทำไมครูถึงบอกว่าระวังคำพูดจะไปขัดแย้งกับเอ่อกับครูก็มันตั้งอยู่กับคู่กันนี่ไงฮะเจ็ดหารสิบเก้าเนี่ยนะฮะเนี่ย ดาวพฤหัสอยู่เนี่ยเห็นไหมคะแล้วมันตั้งอยู่กาลีคู่กันอย่างเงี้ยนะคะอ่ะต่อมานะคะเราก็มาดูดาวอาทิตย์เห็นไหมคะอาทิตย์เนี่ย มาตาปัตตนิ ภาสะอพยายะนะ ธรรมสีเคหังเห็นไหมฮะมันก็บอกว่าอะไรอ่ะเรื่องของบ้านนะคะนี่มาบ้าน จรมา พื้นดวงอุตสาหะปีจรมาเป็นสีสีก็คือสำเร็จมีเรื่องของการต่อเติมต่อเติมบ้านทำบ้านให้มันสว่างขึ้นให้มันสวยงามขึ้นอย่างนี้ก็ได้เป็นต้นนะอ่ะต่อมาเราก็มาดูนะหกสิบหกเนี่ยกลุ่มดาวศุกร์ศุกร์เราก็พื้นดวงบอกว่าอะไรนะคะธนังปุตตะกัมมะนะคะปุตตะมันบอกว่าเอาเงินไปลงทุนกิจกรรมใหม่ๆถือว่าได้เงินไหมพื้นดวงดีอยู่แล้วนะคะเราก็บอกว่าได้เงินได้เอาเงินน่ะไปลงทุนไปลงทำอะไรกิจกรรมใหม่ๆในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีดีเต็มร้อยไหมไม่อะค่ะเผอิญพื้นดวงเนี่ยเขาดีอยู่แล้วเป็นมูลละและปีนี้พอดีในความหาพูดเนี่ยมันโลกาโลกายังไงก็ได้ เพียงแต่ว่าอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนักนะฮะเพราะพื้นดวงเขาดีอยู่แล้ว มันแค่ตรงคำว่าโรกามันอาจจะมีสะดุดบ้างติดขัดบ้างเป็นบางช่วงบางตอนแต่ซะยังไงก็แล้วแต่นะคะพื้นดวงดีเนี่ยจรมาไม่ดีเนี่ยเราจะต้องเล่าให้มันมีดีและมีมีเสียนะวิธีการเล่าเรื่องนะคะลากลงมาเป็นดาวจันทร์เห็นไหมฮะ จันทร์บอกอะไรจันทร์พื้นดวงเป็นมนตรีปีนี้เป็นมูลละจันทร์มันก็บอกว่าอะไรคุณพี่นะคะจะไปทำอะไรถมที่ดินปรับปรุงที่ดินหรือซื้อที่ดินเพิ่มเติมก็ได้ นะคะเห็นไหมคะวิธีการอ่าน ไม่ยากนะคะนักเรียนนะคะก็อ่านตามภพอ่านตามดาวไม่ค่อยได้มีเวลามาลงให้นะคะวันนี้มีเวลาก็มาลงคลิปสั้นๆให้นะคะก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ